สวัสดีครับผมบดินทร์ทรัพย์สิริพรครับก็ ทำงานอยู่ที่บริษัท Denso Innovative Manufacturing Solution Asia ครับก็อยู่แผนก Machine Design ครับ
ผมไกรวลนีรภัยจิตครับ Service Operation Manager ครับ Otis Elevator ประเทศไทยครับ
สวัสดีค่ะ เกดนะคะ ชื่อพรวิภารุจิราชัยศักดิ์นะคะ เป็นในส่วนของฝ่ายทรัพยากรบุคคลค่ะ ก็จริงๆเราไม่ได้รู้สึกตอนแรกๆกังวลใจก่อนกังวลใจว่าน้องเรียนแค่2 ปีนิดๆน้องก็จะเพียงพอไหมความรู้ตอนแรกเราเกิด question แหละตอนแรกที่เรารับมาแต่เรามองถึงระยะยาวว่า8 เดือนที่มาอยู่กับเราอ่ะ มันยาวแล้วก็ประโยชน์ที่ได้รับอ่ะมันน่าจะเยอะพออะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยลองรับดูแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอรับน้องเข้ามาน้องเรียนทุกรายวิชาเหมือนกันเทียบเท่ากับน้องที่เรียน3 ปีเลยนะคะเพราะฉะนั้นความรู้เพียงพอกับการทำงานหรือไม่เพียงพอแต่ว่าการที่ apply ใช้ในการทำงานนี่คุณแกงอาจจะต้องตอบว่าเขาได้ใช้อะไรยังไงบ้าง
จริงๆผมว่าใน รายวิชานะครับก็ต้องบอกว่ามัน เป็นตัว apply มากกว่าเพราะว่าเนื่องจากว่า
เป็นเฉพาะ
ในอุตสาหกรรมนี้มันเป็นอุตสาหกรรมเฉพาะเป็นอุตสาหกรรมลิฟต์ในเรื่องซึ่งก็ไม่มีที่ไหนเปิดสอนนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
โดยส่วนมากของความรู้ที่เขาได้เนี่ยจะเป็นการ มาเรียนเพิ่มเติมโดยมีพื้นฐานเดิม จากที่เขาเรียนในวิชารายปกติมาก่อนนะครับ แล้วที่เหลือเนี่ยเขาก็มาเพิ่มเติมว่า จากเดิมที่เป็นเครื่องกลอยู่ไฟฟ้าเบื้องต้นอยู่มาเป็นลิฟต์บันไดเลื่อนเนี่ยส่วนไหนเอามาใช้งาน
ไฟฟ้าเบื้องต้นเครื่องกล
แล้วเขาก็เท่าที่ผมสังเกตเนี่ยส่วนมากก็คือว่าพอเอามาดูก็จะอธิบายไปถึงทฤษฎีที่เขาเคยเรียน นะครับพออธิบายถึงทฤษฎีอะไรอย่างเงี้ยมันแมทกันได้แหละเหมือนกับว่าหน้างานจริงมันเป็นลิฟต์บันไดเลื่อนนะแต่ว่า เบื้องหลังมันคือเครื่องกลและไฟฟ้าประกอบกัน เนี่ยครับก็ผมถือว่าความรู้ที่เขาได้มาเนี่ยก็เพียงพอในที่จะ apply ในส่วนที่เขาทำงานต่อเนื่องได้
ก็ถ้าในส่วนของสายงานผมอะครับก็ มีความรู้พอที่ ต่อการทำงานอยู่อะครับแต่ก็ยังมีความรู้บางส่วนที่อาจจะต้องมาเรียนรู้จากการทำงานจริงนะครับ ครับ ก็ในส่วนของผมเป็นฝั่งMachine Design ครับก็หลักๆจะมีเรื่องของการเขียน drawing ทั้ง 3D แล้วก็ 2D อะครับแล้วก็ของเรื่องของการคำนวณครับในส่วนของการคำนวณอ่ะก็น้องๆก็จริงๆก็มีวิชาเรียนมาอยู่แล้วครับก็อันเนี้ยพื้นฐานก็พอมี เรียบมีอยู่แล้วครับแต่ส่วนของการเขียนแบบ 3D กับ 2D อะครับ 3D เนื่องจากของทาง Denso เองใช้โปรแกรมที่ไม่เหมือนกับของทั่วไปอะครับก็เลยทำให้อันเนี้ยในส่วนนี้ก็จะต้องมาเรียนรู้เพิ่มเอาแต่ว่าในส่วนของ 2D drawing เนี้ยก็ เข้าใจว่าทางมหาลัยมีวิชาเรียนที่เป็น drawing อยู่แล้วอะครับแต่ก็ คิดว่ามันก็ยังมีบางส่วนที่อาจจะต้องมาเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับเพราะว่าในการเขียน drawing มันจะต้องมีการระบุที่ จุดที่มันต้องละเอียดมากขึ้นนะครับอันนี้ผมว่าที่ยังไม่เพียงพอจะเป็นเรื่องการเขียน drawing นะครับ จากที่ผมสอบถามน้องมาครับในเนื้อหาของในรายละเอียดของวิชา TAPMA ครับก็ จริงๆมีความตรงต่อ บริษัทเป็นอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไคเซนหรือว่าการทำ PDCA นะครับก็ในส่วนนี้เองก็ผมก็เห็นน้องได้มีเขาเรียกอะไรนำมาใช้อยู่ครับก็ มันจะมีของตัวโปรเจกต์ครับที่ผมจ่ายงานให้น้องเขา ช่วยรับผิดชอบอะครับก็ในส่วนนี้เองน้องก็ได้มีการทำแผนนะครับแล้วก็ มีการ รายงานมาก็คือจริงๆไม่ได้เป็นแบบละเอียดแบบน้องไม่ได้ทำเป็นแบบฟอร์มมาเลยว่าแบบ KPI ต้องอะไรยังไงไม่ได้ทำขนาดนั้นครับแต่ก็มีการทำแผน แล้วก็มีการรีวิว ให้กับทางพี่เลี้ยงอยู่นะครับว่าแบบตอนนี้ progress งานเป็นยังไง หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไอเดียในการไคเซนอะไรพวกนี้ก็มีบ้างนะครับ แต่ผมว่าความรู้พวกนี้มันเป็นพื้นฐานนะครับก็จริงๆ ถ้าเราเรียนเคยเรียนมาก่อนหน้านี้ครับมันก็จะถูกเป็นการปูพื้นฐานมาทำให้แนวคิดของเราครับเวลาหลังจากที่เราเข้ามาทำงานแล้วอะมันก็จะถูก เขาเรียกอะไรถ่ายทอดออกมาเองโดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปนั่งเขาเรียกอะไรอะให้เหมือนกับต้องคอยเรียก ต้องคอยถามหาครับมันเหมือนมันออกมาเองเป็น skill ติดตัวไปอะครับ
จริงๆผมอยากบอกว่าไอ้ส่วนที่น้องเข้าไปเรียนนะผมไปดูในรายวิชาในรายละเอียดเนี่ย จริงๆก็จะค่อนข้างที่จะมันตรงในแนวแกนหลักนะครับของรายวิชา ซึ่งเรามีวิธีการทำงานแบบเดียวกับรายวิชานั้นในที่สอนอยู่ แต่ว่าสำหรับ OTIS เราเรียกว่า ACE เป็นระบบในการตรวจสอบและพัฒนาคุณภาพ แต่ในโรงงานน่ะในรายวิชานั้นน่ะก็เป็นรายวิชาที่เป็น item แทบจะใกล้เคียงกัน ใกล้ใกล้เคียงกับที่เรามีนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ที่เขาเรียนมามันเป็นการ adapt กับการทำงานจริงได้นะครับ TAPMA อาจจะอยู่ในโรงงานผลิตโรงงานประกอบ หรือว่าอยู่ในรายการผลิตแต่ว่าเมื่อเอามาใช้งานในลิฟต์บันไดเลื่อนเนี่ยจะอยู่ในการพัฒนา process การทำงาน ซึ่ง พอเขามีพื้นฐานแล้วเราคุยเรื่องนี้มันง่ายต่อการที่เขาจะเดินไปข้างหน้าไม่ต้องมาคิดว่าเอ้ย5 สคืออะไร
การลด lead time คืออะไรน้องก็จะ get มาแล้วการลด lead time คืออะไร effectiveness คืออะไร
ผลดีคืออะไรไคเซนคืออะไรอย่างเงี้ย
ไคเซนเราก็ใช้อยู่แล้วในการทำงาน
ใช่ครับ
นะคะ